ครับ ก็ เตยอินชัวรันส์พาเที่ยวชม แล้วก็เตย YouTube พาเที่ยวชม ความเร็วก็ให้ใช้อยู่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือเป็นเส้นทางมอเตอร์เวย์ที่ ก็จะเปิดรองรับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ช่วง M6 อะไรเข้ามา เป็นเส้นทางที่สวยงาม การก่อสร้างก็ เพื่อลดปัญหาการจราจรก็ ดีนะฮะเส้นทางเนี่ยครับ ก็จะมีป้ายบอกเลยว่า M6 กม.ที่ 123 ที่ไปทางบุรีรัมย์ชัยภูมิ นะครับ อันนี้ก็สามารถไปได้ ครับ ช่วงนี้รถ ก็ยังไม่เยอะนะครับ รถไม่เยอะ แต่ว่าพอช่วงเทศกาลสงกรานต์คอยดูเถอะโอ้ รถ มาใช้เส้นทางนี้แบบเยอะมากๆครับ รถมาใช้เส้นทางนี้เยอะมากๆครับ ก็ ยังไม่มีการเก็บค่าผ่านทางนะ ผู้รายงานว่ายังไม่มีการเก็บค่าผ่านทาง ผู้รายงาน เคยใช้นี่คือครั้งที่สอง ตอนนั้นที่เคยใช้ก็คือ ที่ไปท่องเที่ยวปีใหม่ที่ไปเที่ยวชัยภูมิ ตอนนั้นไปกับทางท่านอาจารย์บำรุง ก็ใช้เส้นทางนี่แหละครับ เส้นทางเนี่ย ห้ามหยุดรถ ตรงนี้เขาห้ามหยุดรถ นะครับ ห้ามหยุดรถแล้วก็ห้ามลงไปถ่ายรูปอะไรสักอย่างเนี่ยเขาห้ามนะใช้สองช่องจราจร เป็นเส้นทางที่ก่อสร้างโดยสถาปนิกที่ออกแบบดู งดงามแล้วก็สวยงามนะครับ แต่ถ้าช่วงที่ อากาศเย็นๆจะมองเห็น ที่แบบมีหมอกมีอะไรเนี่ยข้างบนก็จะมองเห็นทิวทัศน์ของเขา เนี่ย ก็ถูกต้องนะฮะคือห้ามหยุดรถแล้วก็ห้ามจอดรถเพื่อลงไปถ่ายรูปอันนี้เพราะหน้ามันไม่ได้ฮะอันตรายนะครับ ฝ่าฝืนปรับ 2,000 เลยนะครับ คือท่านใดที่เห็นวิวสวยๆอย่าลงจอดรถเพื่อไปเก็บภาพอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเคารพกฎ จราจร เคารพป้ายที่เขียนบอกไว้ด้วยนะครับ เนี่ย ครับก็ เป็นเส้นทางที่ดีผู้รายงานก็ พา เข้ามาชมนะฮะพาเข้ามาชม เส้นทางนะ เป็นเส้นทางที่ รถเรื่องการจราจรซ้ายมือที่มองเห็นที่เป็นตอม่อผู้รายงานไม่ได้แผนกล้องไปให้ดู อันนั้นจะเป็นรถไฟความเร็วสูงนะฮะที่กำลังก่อสร้างอยู่คือจะลงไปในน้ำเวลาน้ำขึ้นมาเนี่ย ผู้รายงานเคยดูในคลิปช่องไหนนะเขาไปถ่ายทำอยู่ ถ้าน้ำขึ้นมามันเหมือนกับเรา วิ่งอยู่แบบในทะเลสาบอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนกับเรา ขับรถ วิ่งอยู่ในทะเลสาบ ประมาณนั้นนะฮะ อุ้ย เขาให้ใช้ความเร็วอยู่ที่80นะฮะ อย่างผู้รายงานก็80 90ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ80 90อันนี้ก็คือเป็นเขื่อนลำตะคองนะครับ เขื่อนลำตะคองซ้ายมือ ที่มองเห็นซ้ายมือ ก็ ยอมรับในการก่อสร้างนะครับว่าโอ้ ก็คือเป็นสะพานมอเตอร์เวย์ที่ยกพื้นสูงขึ้นมานะฮะ ยกเสาเขาเรียกว่ายกเสาสูงขึ้นมาข้างล่างก็จะ เห็นปลายยอดต้นไม้ก็คือตอนนี้เราอยู่บนปลายยอดต้นไม้นะ ขับอยู่บนปลายยอดต้นไม้ เอานะ สะพานตอนนั้นจะเป็นทางรถไฟความเร็วสูงที่เขา มองเห็น ทางซ้ายมือนะฮะ เป็นเขื่อนลำตะคอง ขวามือจะมีเสา ตอนสัญญาณ จะเป็นช่องไหนไม่รู้นะ ขวามือ ปริมาณน้ำก็ยังเยอะอยู่นะน้ำก็ยังเยอะอยู่นะในเขื่อนนะ น้ำในเขื่อนนี่ก็ยังเยอะอยู่ครับ มองไปไกลๆก็จะเห็นกังหันลม ก็จะมีอยู่หลายตัวอยู่นะ 3 6มีอยู่6ตัวที่เห็นนะฮะกังหัน นะฮะที่หมุนรับลมอยู่ฮะกังหันลม น่าจะอยู่บนเขายายเที่ยงหรือเปล่านะกังหัน ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยครับ ที่มองเห็นอยู่ข้างหน้านั่นนะเป็นกังหันนะครับ ก็ความเร็วก็คืออยู่ที่ 80 เขากำหนดแล้วนะบอกว่า 80 นะแต่ผู้รายงานว่ามันน่าจะเกิน 80 อยู่แล้วนะบางคน กังหันอยู่ข้างบนเส้นทางนี้ก็ดู หลายท่านคงเคยมาใช้แล้วนะฮะ เดี๋ยวคอยดูอ่ะช่วง นี่แหละครับอาทิตย์กว่าๆที่จะถึงอาทิตย์หน้ากว่าๆนี่แหละฮะจะถึงแล้ว ถึงเทศกาลสงกรานต์คอยดูนะ คนจะมาใช้กันเยอะเลยนะ ข้างล่างก็จะเป็นเส้นทางเดิมนะฮะ เส้นทางเดิมของ ที่ วิ่งผ่านคู่ขนานกันกับตัวนี้แหละ ก็ดูเขาออกแบบสวยนะครับโค้งรับ ยิ่งถ้ามีโดรนนะ ยิ่งถ้ามีโดรนแบบบินขึ้นข้างบนแล้วก็จับภาพมุมสูงนี่โอ้ ผู้รายงานว่าจะดูสวยมากเพราะว่าถนนนี้มัน วก คือแบบมันบางช่วงมันก็จะเป็นแบบรูป ตัวเอสอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็โค้งรับกับทางซ้ายมือฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเขื่อนลำตะคองนะจะมองเห็นแบบ ทิวน้ำอะไรเงี้ยโอ้ได้บรรยากาศที่สวยงามนะครับได้บรรยากาศที่สวยงาม ก็ ถ้าทำเสร็จสร้างเสร็จนี่นะก็คือขึ้นจากอยุธยา จะมาลงแถวเนี้ยฮะที่โคราชเนี่ย ก็ จะล่นระยะเวลาในการเดินทางได้พอสมควรแต่ก็ ค่าผ่านทางเก็บค่าผ่านทางก็คงจะหลายตังค์อยู่นะ คงจะหลายตังค์อยู่ ครับ คือถ้าใครที่จะมาท่องเที่ยวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางอีสานเนี่ยก็ คงจะเคยใช้เส้นทางนี้นะฮะ ก็เป็น ถนนหรือมอเตอร์เวย์ที่ ไป2ช่องจราจรกับ2ช่องจราจรนะ ก็ต้องยอมรับในฝีมือวิศวกร โครงสร้างที่เขาก่อสร้างนะครับก่อสร้างเลียบ กับ ทางเขื่อนลำตะคอง การก่อสร้างก็คงจะยากนะเพราะว่ามันเป็นหินนะฮะ ต้องลงเสาเข็มต้องโอ้เครื่องไม้เครื่องมือนี่ก็ต้องพอสมควรนะครับ การที่จะลง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ที่ช่องเตยอินชัวรันพาเที่ยวชมแล้วก็ช่องเตย YouTube พาเที่ยวชม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมาลงให้ชมแล้วก็ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ขอให้ถูกรางวัลที่1นะวันนี้วันที่1 เมษายน 2567 เวลานี้ก็ 8:10 แล้ว นะประมาณ 8:10 ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผม